วนอีกจุดหนึ่งนะคะผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัตท่านเป็นประธานในวันกองทัพไทยประจำปี หกสิบ ค่ะ กิจกรรมในช่วงเช้าก็คือบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมเรพระนเรศวรมหาราชนะคะ ที่กองบัญชาการกองทัพไทยผบสสให้สัมภาษณ์ในประเด็นเรื่องของการเมืองด้วยค่ะก็คือเรื่องปรองดองนะคะ ท่านก็บอกว่าการทำงานของปยปคณะทำงานที่ท่านนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ แต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยจะประกอบไปด้วย สี่ ส่วนเหมือนกันตอนนี้เนี่ยเหมือนกับรถที่ติดอยู่ในหล่มค่ะเพราะฉะนั้นรถ ก็เหมือนกับคณะทำงานที่มี สี่ ส่วนเพราะว่ารถเนี่ยมี สี่ ล้อ
ครับก็ต้องแก้ปัญหาทั้งสี่กลุ่มนะครับตั้งแต่ปแรกคือปฏิรูปประเทศส่วนยก็คือยุทธศาสตร์ของชาติที่มักหวังผลยุทธศาสตร์ระยะสั้นแต่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครคิดถึงระยะยาว
มากครับ รัฐบาลอย่างเต็มที่นะครับ ว่า รัฐบาล นี้นะครับก็มีความตั้งใจ
และปสุดท้ายก็คือปรองดองเป็นเรื่องจำเป็นเพราะเราอยู่ในความขัดแย้งต้องแก้ไขปัญหา
อย่าง จริงจังนะครับที่จะ ทำให้ประเทศไทยของเรามีความเจริญก้าวหน้านะครับเราก็ทราบว่าเราอยู่ในปัญหานี้มากว่า
ที่เคยมีปัญหามาอย่างยาวนานครับ
ที่เป็นประโยชน์แล้วก็มี ความพร้อมที่จะช่วยให้ประเทศไทยก้าวข้ามปัญหาต่างๆในอดีต ได้อย่างดีนะครับก็กองทัพก็จะให้การสนับสนุนแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อให้การทำงานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าความปรองดองจะเกิดไม่ไม่เกิดขึ้นจริงด้วยกองทัพเองนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นคู่ขัดแย้งด้วยอะค่ะท่านตรงนี้เองด้วย